เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าที่ถูกเล่าต่อกันในหมู่พนักงานดูแลตึกเช่าในญี่ปุ่น พวกเขาเรียกมันว่า ซนไซชิไนเฮยะ ห้องที่ไม่มีอยู่จริง ในญี่ปุ่น เลขสี่อ่านว่า ยง หรือ ชิ ซึ่งพ้องเสียงกับคำว่า ชินึ หรือความตาย หลายตึกจึงไม่มีห้อง สี่ศูนย์สี่ และเรียกห้องที่ถูกข้ามว่า เคสึบัง ห้องที่ไม่ถูกนับ และนี่คือเรื่องของคนที่ไปทำสัญญาเช่าห้องแบบนั้นเข้า วันนั้นเป็นวันที่อากาศร้อนอบอ้าว จนเครื่องปรับอากาศในสำนักงานทำงานแทบไม่ไหว ฉันกำลังกรอกข้อมูลผู้เช่าในระบบตามปกติ ชื่อ ที่อยู่ หมายเลขโทรศัพท์ รายละเอียดเดิมๆที่ฉันพิมพ์มาหลายร้อยครั้งจนแทบไม่ต้องคิด ประตูสำนักงานเปิดออก ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา เขาสวมเสื้อโค้ทสีดำยาวทั้งตัว ทั้งที่อากาศร้อนจัด รูปร่างผอมสูง ผิวคล้ำ ดวงตาดำสนิทเหมือนไม่สะท้อนแสง เขาวางกระเป๋าหนังสีดำลงบนโต๊ะ และพูดด้วยเสียงแหบต่ำ เขาบอกว่าเขาอยากเช่าห้อง สี่ศูนย์สี่ ฉันหยุดพิมพ์แล้วเงยหน้าขึ้นมองเขา ฉันบอกเขาว่า ห้อง สี่ศูนย์สี่ ไม่มีอยู่ในตึกของเรา ระหว่างห้อง สี่ศูนย์สาม กับ สี่ศูนย์ห้า ไม่มีห้องคั่น มันเป็นเลขที่ถูกข้าม เขาพยักหน้าเหมือนรู้ดีอยู่แล้ว เขาบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการห้อง เขาต้องการแค่สัญญา ขอให้ในเอกสารระบุว่าเขาเช่าห้อง สี่ศูนย์สี่ ก็พอ มีหรือไม่มีห้องจริงไม่สำคัญ เขาจ่ายเงินสดก้อนใหญ่ หัวหน้าสำนักงานเห็นเงินก็พยักหน้าให้ฉันทำสัญญาให้เขา ฉันรู้สึกไม่สบายใจ แต่ก็ทำตามคำสั่ง หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ฉันขึ้นไปตรวจชั้นสี่ของตึก แล้วก็พบว่ามีประตูเพิ่มขึ้นมาอีกบาน มันอยู่ตรงตำแหน่งที่ควรเป็น สี่ศูนย์สี่ ฉันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นนานกว่าที่ควร ประตูบานนั้นไม่ต่างจากบานอื่นเลย สีเดียวกัน วัสดุเดียวกัน รอยขีดข่วนคล้ายกัน มันกลมกลืนเกินไป เหมือนมันเคยอยู่ตรงนั้นมาตลอด ฉันเคาะ ประตูเปิดออก ชายชุดดำยืนอยู่ข้างใน เขาถามว่ามีธุระอะไร ฉันบอกว่าแค่มาตรวจดูเฉยๆ เขาบอกว่าฉันไม่มีธุระกับห้องนี้ ฉันพยายามจะก้าวเข้าไป แต่กลับชนกับอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น เหมือนกำแพงใส แข็งเหมือนกระจก เขาบอกว่าห้องนี้ไม่อนุญาตให้คนที่ไม่มีธุระเข้า หลังจากนั้นไม่มีใครในตึกสนใจว่ามีห้องเกินมาอีกห้อง ทุกคนทำเหมือนมันเป็นเรื่องปกติ หนึ่งเดือนต่อมา ชายชุดดำแจ้งว่าจะย้ายออก ฉันจึงได้เข้าไปตรวจห้อง ภายในห้องเป็นห้องธรรมดา ไม่มีอะไรผิดปกติเลย ฉันถามว่าเขาทำได้อย่างไร เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไร เป็นสัญญาที่ทำให้ห้องนี้มีอยู่ และเมื่อสัญญาจบ ห้องก็จะหายไป แล้วเขาก็ออกไป ฉันยังอยู่ในห้องต่อ และพบว่าฉันออกไปไม่ได้ ประตูเปิดไม่ได้ หน้าต่างเปิดไม่ได้ เวลาบนนาฬิกายังคงเป็นบ่ายสาม แต่ข้างนอกมืดลงเรื่อยๆ มองออกไปนอกหน้าต่าง ไม่มีเมือง ไม่มีถนน ไม่มีท้องฟ้า มีเพียงความมืดว่างเปล่า อาหารมีอยู่ในตู้เย็นเสมอ น้ำยังไหล ไฟยังติด ห้องนี้ไม่ยอมให้ฉันตาย แต่ก็ไม่ยอมให้ฉันออกไป ฉันเข้าใจในที่สุดว่า ตราบใดที่ฉันยังอยู่ข้างใน ห้องนี้ก็ยังต้องมีอยู่ และฉันจะออกไปไม่ได้ตลอดไป ตอนแรกฉันคิดว่าเวลาผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง แต่ความจริงคือมันผ่านไปหลายวัน หรืออาจหลายสัปดาห์แล้วก็ได้ ในห้องนี้เวลาไม่ทำงานเหมือนข้างนอก นาฬิกายังชี้บ่ายสามตลอด แสงนอกหน้าต่างยังคงเป็นสีเทาหม่น ไม่สว่าง ไม่มืด เหมือนโลกทั้งใบหยุดอยู่ระหว่างลมหายใจ ฉันลองนับวันด้วยการขีดเส้นไว้บนผนัง แต่เส้นที่ขีดไว้หายไปทุกครั้งที่ฉันเผลอหลับ ฉันเริ่มลืมว่าเส้นสุดท้ายคือเมื่อไหร่ เริ่มลืมว่าฉันขีดไปกี่เส้นแล้ว ฉันพยายามตะโกนเรียกคน ทุบประตู เอาเก้าอี้ฟาดใส่กระจก ไม่มีเสียงสะท้อน ไม่มีเสียงแตก ไม่มีใครได้ยิน เสียงเดียวที่มีคือเสียงของฉันเอง ฉันเริ่มพูดกับตัวเองมากขึ้น เพื่อให้แน่ใจว่ายังมีเสียงมนุษย์อยู่ในห้องนี้ บางครั้งฉันเผลอพูดออกมาว่า มีใครอยู่ไหม แล้วก็ได้คำตอบ มี ไม่ใช่เสียงจากข้างนอก ไม่ใช่เสียงจากในหัว มันเป็นเสียงจากห้อง เสียงไม่ได้ดัง มันเหมือนความคิดที่ไม่ใช่ของฉัน ฉันถามว่ามันคืออะไร มันบอกว่ามันคือพื้นที่ ฉันถามว่าทำไมมันต้องมีฉันอยู่ มันบอกว่าถ้าไม่มีใครอยู่ ห้องก็อยู่ไม่ได้ ฉันถามว่าทำไม มันตอบว่าไม่มีใครรู้ว่าห้องมีอยู่ ถ้าไม่มีใครอยู่ในห้อง ฉันเข้าใจครึ่งหนึ่ง และอีกครึ่งหนึ่งฉันไม่อยากเข้าใจ ฉันถามว่าฉันจะออกไปได้ไหม มันตอบว่าได้ ฉันถามว่าเมื่อไหร่ มันตอบว่าเมื่อมีคนอื่นเข้ามาแทน ฉันรู้สึกเหมือนท้องว่างเปล่า ฉันถามว่ามีใครจะเข้ามาไหม มันเงียบไปนาน แล้วตอบว่า มีคนถามหาแล้ว ฉันไม่รู้ว่าหมายถึงใคร แต่ฉันไม่อยากให้เขามา ไม่ใช่เพราะฉันอยากอยู่ แต่เพราะฉันไม่อยากให้ใครมาติดแทนฉัน ฉันเริ่มเคาะผนังเบาๆ เป็นจังหวะ เหมือนรหัสที่ไม่มีใครสอนฉัน เคาะเพื่อให้แน่ใจว่ายังมีผนัง ยังมีขอบเขต ยังมีฉัน บางครั้งฉันได้ยินเสียงเท้าคนเดินอยู่ข้างนอก ฉันตะโกนเรียก เสียงเดินก็ผ่านไปเฉยๆ เหมือนฉันไม่มีอยู่ ฉันเริ่มลืมหน้าตัวเอง ลืมเสียงของตัวเอง ลืมว่าชื่ออะไร ฉันจำได้แค่ว่า ฉันไม่ควรอยู่ที่นี่ วันหนึ่ง ประตูเปิดออก ไม่มีเสียง ไม่มีลม แค่ เปิด ชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าประตู เขาหน้าตาคุ้นๆ เหมือนเคยเห็นในกระจก แต่ผอมกว่า ซีดกว่า เหมือนถูกดูดสีออกไป เขาถามว่าที่นี่คือห้องอะไร ฉันอ้าปากจะตอบ แต่ฉันนึกไม่ออก ฉันรู้แค่ว่ามันคือห้อง เขาบอกว่าเขามาเช่าห้อง ฉันอยากตะโกนว่าอย่าเข้า อย่าทำแบบนี้ อย่ามาแทนฉัน แต่เสียงไม่ออก ห้องพูดแทนฉัน มันบอกว่ายินดีต้อนรับ ชายคนนั้นก้าวเข้ามา ฉันก้าวออกไป มันง่ายขนาดนั้น ข้างนอกสว่างจ้าเกินไป ฉันต้องหรี่ตา เสียงคน เสียงรถ เสียงเมือง มันดังเกินไป เหมือนโลกทั้งใบตะโกนใส่ฉัน ฉันเดินออกมาจากตึก เดินไปเรื่อยๆ จนไม่เห็นมันอีก ฉันไม่รู้ว่าชายคนนั้นจะอยู่ได้นานแค่ไหน ไม่รู้ว่าเขาจะถามคำถามเดียวกับฉันไหม ไม่รู้ว่าเขาจะเข้าใจช้าหรือเร็วกว่า ฉันรู้แค่ว่า ห้องนั้นยังคงต้องการใครสักคนอยู่ข้างใน แล้ววันหนึ่ง มันอาจต้องการฉันอีกครั้ง